ค่ะก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของประชาชนในเขตของเทศบาลตำบลปรานบุรีอีกครั้งหนึ่งนะคะที่จะต้องเตรียมตัวไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนะคะไปดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการจัดระเบียบสังคมในเขตของอำเภอชะอำกันบ้างเจ้าหน้าที่ชุดจัดระเบียบสังคมจังหวัดเพชรบุรีได้ออกตรวจสถานบริการในเขตของพื้นที่อำเภอชะอำให้มีบริการที่ถูกต้องแล้วก็จดทะเบียนอย่างถูกต้องแล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนที่มีการกำหนดนะคะ นายสุนทรธนังสิทธิ์ปลัดอำเภอชะอำฝ่ายความมั่นคงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดเพชรบุรีอสอำเภอชะอำและเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกตรวจสถานบริการประเภทต่างๆในเขตของอำเภอชะอำอาทิร้านเกมร้านอาหารร้านคาราโอเกะซึ่งจากการตรวจในครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่เน้นหนักไปทางข้อบังคับการให้บริการให้ทำตามอย่างเคร่งครัดสำหรับการออกตรวจเพื่อจัดระเบียบสังคมในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการทำตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการให้สถานบันเทิงต่างๆเปิดและปิดตามเวลาที่กฎหมายกำหนดเพื่อเป็นการป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางอำเภอชะอำได้มีการลงนามร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกับผู้ประกอบการในเจ็ดข้อประกอบด้วย หนึ่ง ผู้ประกอบกิจการจะต้องขออนุญาตตั้งสถานบริการให้ถูกต้องตามกฎหมายตลอดเวลาที่ยังดำเนินการอยู่ สอง ผู้ประกอบการจะไม่ให้ผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ซึ่งไม่ได้ทำงานในสถานบริการนั้นเข้าไปในสถานบริการในระยะเวลาที่ทำการ สาม ผู้ประกอบการจะไม่ให้มีการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดหรือวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทในสถานบริการ สี่ ผู้ประกอบการจะไม่ให้มีการแสดงลามกอนาจารหรือการแสดงที่ไม่เหมาะสมในสถานบริการ ห้า จะต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามประเภทที่ขออนุญาตรวมทั้งเปิดปิดตามเวลาที่กฎหมายกำหนด หก จะไม่มีการพกพาอาวุธปืนเข้าไปในสถานบริการและข้อสุดท้ายข้อเจ็ดต้องยึดถือปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสถานบริการเช่นพรบสุราพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พรบการสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นซึ่งการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างหน่วยงานทางปกครองและ ผู้รับใบอนุญาต ในการตั้งสถานบริการเป็นไปด้วยดี ไปดูกันที่ในเขตของเทศบาลตำบลท่ายางนะคะเทศบาลตำบลท่ายางจัดโครงการรณรงค์เพื่อป้องกันยาเสพติดและการจัดให้มีเข้าค่ายเยาวชนสัมพันธ์เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
มนกิจโภคสุวรรณ ผมในนามคณะกรรมการ
โครงการดังกล่าวจัดขึ้นที่บริเวณสวนเพชรริเวอร์วิวตำบลท่าไม้รวก อำเภอท่ายาง ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคม โดยมีนางนฤมลกิจพ่วงสุวรรณ นายกเทศมนตรีตำบลท่ายางเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภา คณะครูและเยาวชนจากโรงเรียนท่ายางประชาสรรค์ โรงเรียนวัดท่าคอยและโรงเรียนบ้านหนองบ้วย เข้าร่วมอบรมจำนวน แปดสิบ คน ทางนี้ได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากกองการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวรอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีสำหรับงานด้านการป้องกันยาเสพติดเป็นงานที่มีความละเอียดอ่อนต้องอาศัยบุคลากรหลายฝ่ายร่วมมือกันทำอย่างต่อเนื่องซึ่งทางเทศบาลได้มีการวางนโยบายเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดโดยเฉพาะการป้องกันในรูปแบบต่างๆโดยมอบหมายให้กองการศึกษางานกิจกรรมเด็กและเยาวชนเป็นผู้ดำเนินการให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของยาเสพติดกับกลุ่มเป้าหมายเด็กและเยาวชนในระบบโรงเรียนและนอกระบบโรงเรียนโดยเฉพาะเยาวชนในเขตของเทศบาลและอีกงานหนึ่งที่สำคัญซึ่งจัดควบคู่กับโครงการดังกล่าวก็คือการจัดอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ควรอนุรักษ์และหวงแหนไว้อยู่กับมนุษย์เรานานๆโดยคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลท่ายางหวังว่าต้องการให้ผู้ผ่านการอบรมสามารถเป็นแกนนำในการป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชนของตนเองอีกทั้งเป็นการให้เยาวชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อไป สำหรับการแข่งขันกีฬาประเพณีนะคะของโรงแรมเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ครั้งที่ สิบเจ็ด ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะผลนั้นโรงแรมใดชนะการแข่งขันกันบ้างและปีต่อไป ตรงนี้นะคะโรงแรมใดที่จะต้องเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันไปติดตามได้จากข่าวนี้ค่ะ การแข่งขันฟุตบอลประเพณีชาวโรงแรมเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ครั้งที่ สิบเจ็ด โดยความร่วมมือของนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันตกเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์และนักกีฬาฟุตบอลชาวโรงแรมสำเร็จลุล่วงด้วยดีจากความร่วมมือทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงนักกีฬาทุกโรงแรมที่เดินทางมาแข่งขันกันที่ค่ายพระรามหกจังหวัดเพชรบุรีระหว่างวันที่หกกรกฎาคมถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้ได้จัดให้มีพิธีปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการพร้อมมีการมอบถ้วยรางวัลแก่ทีมที่ชนะการแข่งขันโดยมีนายวสันต์กิติกุลนายกสมาคมโรงแรมเชอราตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปาในฐานะประธานการแข่งขันกล่าวรายงานผลการแข่งขันให้แก่นายชายพานิชพรพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันรับทราบ ทีมที่ชนะการแข่งขันฟุตบอลชาวโรงแรมชนะเลิศในปีนี้อันดับที่หนึ่งโรงแรมฮิลตันซึ่งโรงแรมนี้คว้าตำแหน่งชนะเลิศมาแล้วสองปีซ้อนส่วนรางวัลชนะเลิศอันดับสองเป็นทีมโรงแรมชีวาสมหัวหินและอันดับสามทีมโรงแรมหัวหินแกรนด์หัวหิน จากนั้นเป็นพิธีมอบธงประจำการแข่งขันฟุตบอลประเพณีชาวโรงแรมไทยภาคตะวันตกเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ให้แก่ดร.รุ่งโรจน์ศรีเหลืองสวัสดิ์นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำเพื่อดำเนินการจัดการแข่งขันประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเป็นเจ้าภาพในครั้งต่อไป
มีการถอยโบกธงด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นข่าวเหตุและอาชญากรรมกันต่อค่ะ กลับเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งนะคะมาติดตามประเด็นข่าวความคืบหน้ากรณีของการลอบยิงเจ้าของโครงการหมู่บ้านในเขตของอำเภอหัวหินเสียชีวิตซึ่งเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนี้ล่าสุดค่ะทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะคะก็ให้สัมภาษณ์กับบรรดาสื่อมวลชนว่าณขณะนี้สามารถมีการตรวจสอบนะคะไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งคาดว่าในเร็วๆนี้จะสามารถหาตัวผู้ที่กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้ค่ะ พลตำรวจตรีบวรนันทยาวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าได้ความคืบหน้าเพียงเล็กน้อยและได้สั่งการให้ชุดหาข่าวเร่งการทำงานจึงขอเวลาอีก สองถึงสาม วันเพื่อหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดส่วนคนร้ายที่จะก่อเหตุเพียงคนเดียวหรือไม่นั้นยังบอกไม่ได้ต้องรอชุดคลี่คลายคดีก่อนอย่างไรก็ตามหากประชาชนที่เห็นเหตุการณ์หรือรู้เบาะแสจนสามารถนำไปสู่การจับกุมคนร้ายได้ก็จะมีเงินรางวัลนำจับ ห้าหมื่น บาทให้
อ่าก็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 ยังไม่ได้เพราะว่ากล้องที่เราคิดว่าจะเข้ามาทางหัวหินนั้นขณะนี้เราดูดูไปแล้วเนี่ยก็ ก็ยังไม่ชี้ชัด อ่ายังไม่ชี้ชัดอ่ามันก็มีว่าเราก็ต้องให้ได้แน่ว่าสรุปแล้วเนี่ยคนร้ายเข้ามาทางหัวหินหรือเปล่าถ้าไม่เข้ามาทางหัวหินเพราะว่า มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เราจะที่เราพอจะยืนยันได้ว่าเข้ามาทางหัวหินหรือเปล่านะว่าเราต้องดูจุดนี้ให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 ้เคลียร์นะครับถ้าไม่ไม่มามันก็มีออกสองข้างซ้ายขวา นะออกสองข้างซ้ายขวาแล้วซ้ายขวาเราจะไปไหนอะไรไงก็ตรงนี้นี่คือคือแนวทางที่เรากำลังไล่กันอยู่อืมก็ก็ก็เรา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 ให้น้ำขณะนี้เมื่อมันยังมีอะไรชี้ชัดแน่ๆแล้วเราก็ต้องอ่าให้ต้องต้องต้องให้น้ำหนักทุกอย่างในการสืบสวน
เรื่องครับอันนั้น
ก็ขณะนี้ก็คือเราก็รู้ว่า มีมีมีมือมือปืนมายิง
คนเดียวแน่
นะแต่ว่ามือปืนมายิงเนี่ยมาจากใครอะไรยังไงเนี่ย นะก็ก็ก็ ที่ในแนวทางที่เราว่าเขาสงสัยจะอย่างนี้อย่างนี้ก็ขอเก็บไว้ก่อน
ๆครับผม
นะครับ
คนมารับมาส่งมาร่วมในเหตุก่อเหตุขณะนั้นยังยังยังไม่มีเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
ยัง ยังยังยังไม่ชี้ชัดยังไม่ชี้ชัด
และความคืบหน้าล่าสุดนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดก็ได้ตรวจดูกล้องวงจรปิดพร้อมเจ้าหน้าที่เทคนิคโดยไม่ได้ให้สื่อเข้าหลังจากนั้นก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าของคดี ว่าได้ภาพจากกล้องวงจรปิดและข้อมูลเพิ่มเติมทราบว่ามีรถยนต์สีดำแต่ยังระบุไม่ได้ในส่วนของยี่ห้อซึ่งเป็นรถที่ต้องสงสัยอยู่ร่วมด้วยและรถที่เกี่ยวข้องกับคดีรวมไปถึงเจ้าของรถคันดังกล่าวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะทราบรายละเอียดเกือบหมดแล้วคาดว่าน่าจะได้ตัวคนร้ายในเร็วๆนี้ทางชุดสืบสวนได้ทำงานแบบตามจากการก่อเหตุเพื่อจะได้สาวไปถึงตัวคนร้ายแต่สาเหตุและประเด็นที่สังหารก็จะได้ทำงานอีกชุดเร่งทำงานเรื่องของสาเหตุอยู่ข้อสันนิษฐานคือคนร้ายไม่น่าจะทำงานเพียงคนเดียวน่าจะมีผู้ที่สนับสนุนคุ้มกันที่ติดตามมาด้วยซึ่งจากภาพที่ทางตำรวจได้พบรถยนต์สีดำที่ผิดสังเกตอยู่ใกล้ๆที่เกิดเหตุในช่วงเวลาดังกล่าวแล้วก็ได้มีการขับออกไปพร้อมกับคนร้ายหลังก่อเหตุส่วนจะมีการเปลี่ยนรถหลังก่อเหตุหรือไม่ยังบอกไม่ได้แล้วก็ได้ย้ำว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ทำงานมาถูกทางแล้วและหลักฐานก็เริ่มชัดเจนขึ้นทุกทีค่ะ ติดตามกรณีของการจับกุมผู้ต้องหาที่ค้ายาบ้าและยาไอซ์ในเขตจังหวัดเพชรบุรีค่ะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจพิเศษสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรีนะคะสามารถจับกุมสองวัยรุ่นเครือข่ายชาติบ้านนาพ่อค้ายาบ้ารายใหญ่ของจังหวัดเพชรบุรีได้พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้ากว่า สองพันเจ็ดร้อย เม็ดนะคะแล้วก็ยาไอซ์อีกจำนวนหนึ่งค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจพิเศษสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรีนำโดยพันตำรวจโทชนาวินสุริยะพรหมสารวัตรสืบสวนปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองเพชรบุรีทำการจับกุมตัวนายอนุรักษ์วงจินดาอายุ ยี่สิบสอง ปีชาวตำบลหัวสะพานอำเภอเมืองเพชรบุรีและนายณัฐพงษ์คงสนิทอายุ สิบเก้า ปีชาวตำบลห้วยท่าช้างอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีได้ที่บ้านพักไม่มีเลขที่บริเวณหลังวัดเสาวคนหมู่ที่เก้าตำบลหัวสะพานอำเภอเมืองเพชรบุรีโดยการจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบมาว่านายอนุรักษ์ซึ่งเป็นลูกข่ายของนายชาติบ้านนาพ่อค้ายาบ้ารายใหญ่ในจังหวัดเพชรบุรีโดยนายชาติจะให้นายอนุรักษ์เป็นคนไปรับและส่งยาบ้าให้กับเป้าหมายตามที่นายชาติระบุซึ่งนายอนุรักษ์จะอาศัยอยู่ที่บ้านพักไม่มีเลขที่บริเวณหมู่ที่เก้าตำบลหัวสะพานจึงได้มีการวางกำลังเข้าทำการจับกุมนายอนุรักษ์ซึ่งในขณะกำลังจับกุมนั้นนายณัฐพงษ์ได้อยู่ในบ้านหลังดังกล่าวด้วยและจากการตรวจค้นบ้านพักตำรวจพบยาบ้าจำนวน สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า เม็ดและยาไอซ์อีกจำนวนหนึ่งซุกซ่อนอยู่ภายในกระเป๋าของนายอนุรักษ์จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานเบื้องต้นนายอนุรักษ์ให้การรับสารภาพว่ายาบ้าและยาไอซ์ดังกล่าวเป็นของตนและนายณัฐพงษ์จริงโดยมีไว้เพื่อจำหน่ายให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ในราคาเม็ดละ สองร้อย บาทโดยจะรับยาบ้ามาจากชายไม่ทราบชื่อบริเวณหนองพุทราตำบลดอนยางอำเภอเมืองเพชรบุรีครั้งละ สี่พัน เม็ดในขณะเดียวกันก็ทำหน้าที่ส่งยาบ้าให้กับนายชาติตามที่นายชาติสั่งอีกด้วยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งยาไอซ์ไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายและมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งยาบ้าไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายพร้อมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ไปติดตามข่าวอุบัติเหตุกันบ้างนะคะได้เกิดอุบัติเหตุรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะวิ่งด้วยความเร็วแล้วเลยไปชนรถจักรยานยนต์ที่วิ่งอยู่ข้างทางทำให้ รถของตัวเองนั้นนะคะเลยตกไปชนที่เสาไฟฟ้าเป็นเหตุให้ผู้ที่ขับรถยนต์นะคะต้องเสียชีวิตคาที่ค่ะ ที่บริเวณริมถนนเพชรเกษมขาล่องใต้หน้าปั๊มแก๊ส แอล พี จี อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีได้เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู สีเทาหมายเลขทะเบียนวแหวนยอยักษ์สามสามห้าเจ็ดกรุงเทพมหานครชนเข้ากับเสาไฟฟ้าแรงสูงข้างทางสภาพรถพังเสียหายยับเยินติดอยู่กับเสาไฟฟ้ามีผู้ขับขี่เสียชีวิตติดอยู่ภายในรถเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานจังหวัดเพชรบุรีต้องใช้ เครื่องตัดทางตัดซากรถนานกว่าหนึ่งชั่วโมงจึงจะสามารถนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาได้ทราบชื่อคือนายบัญชร เรียบร้อยอายุสามสิบเอ็ดปีอยู่บ้านเลขที่สองศูนย์สี่หมู่ที่สามตำบลท่ายางอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีถัดออกไปด้านหน้าประมาณห้าสิบเมตรพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้าสีขาวหมายเลขทะเบียนขอไข่ขอไข่ต่อเต่าหกหกเพชรบุรี ล้มอยู่สภาพด้านท้ายได้รับความเสียหายมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายเป็นชายหนึ่งรายหญิงหนึ่งรายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลท่ายางไปก่อนหน้านี้จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุและถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่ารถเก๋งคันดังกล่าววิ่งมาด้วยความเร็วสูงเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถได้เกิดเสียหลักวิ่งลงข้างทางพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่วิ่งอยู่ข้างทางก่อนที่จะพุ่งชนเสาไฟฟ้าทำให้นายบัญชรผู้ขับขี่รถเก๋งเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ